พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เราคนไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเกิดมาเป็นลูกราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ความดีคือสัจธรรมที่พ่อน้อมนำคำสอนให้มาความดีความจริงจะอยู่คำฟ้า จะไม่มีสิ่งใด มาทำลาย ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมีเกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่ว่า
ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติสืบไป เป็นการปฏิบัติบูชา เป็นการแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราชาวอำเภอศรีสัชนาลัย ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ได้เตรียมงานในวันนี้ และก็ที่จะได้ร่วมกัน ประกอบกิจกรรมต่างๆที่ได้เตรียมไว้ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละ และที่สำคัญ ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยอยู่บนความ ปลอดภัยทุกๆคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน